อ่ะ มื้อนี้ครูบาเองก็ได้มาภาวนาอยู่เนาะ แถวน้ำตกตาด ที่น้ำเทิงภูไหลลงมาลุ่มเนาะ มีร่มไม้เย็นๆที่ได้มานั่งเนาะ ร่มไม้เย็นๆนะ มีสายน้ำไหลลงมาใส่ ในขณะที่นั่งภาวนาก็นั่งรอท่า นั่งท่ารอท่าผ้าคลุมมันแห้ง ผ้าคลุมผ้าสบงเนาะ วันนี้ก็ได้มาซักผ้าอยู่นำสายน้ำจากธรรมชาติไหลลงมาเนาะ ครูบาเองก็ได้มานั่งภาวนาจนซาผ้าคลุมมันแห้ง ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ ผ้าก็แห้ง ในขณะที่นั่งไปก็เจริญบุญเจริญกุศลไป คือการเบิ่งลมหายใจเข้าออก คือการภาวนาก็คือมาอบรมจิตใจของเรานี่ละ เพื่อมาสร้างบุญสร้างกุศล เฮ็ดจึงได้ให้บุญให้กุศลมันเกิดขึ้นในจิตในใจของเรา คือการภาวนาคือเป็นการเพิ่มสติปัญญาให้แก่ตนเอง ก็คือเป็นการสะสมบุญบารมีเนาะ สะสมบุญบารมีอีกไว้ ในขณะที่เรานั่งก็เจริญเบิ่งลมหายใจเข้าออก ลมหายใจนี่ก็สามารถเฮ็ดให้เราอยู่เป็นสุขได้ อย่างเช่นคือเรามีความทุกข์บ่หรือว่ามีความกังวลในจิตในใจของเรานี่ เราก็เลยได้มาภาวนาเบิ่งลมหายใจเข้าออก อันนี้มันสามารถช่วยได้เด้อญาติโยม ถ้าเบิ่งลมหายใจเบิ่งเข้าออกจากสิบนาทียี่สิบนาทีเนี่ย ความกังวลในใจของเรามันก็จะหายไป สำหรับครูบาเคยฝึกมาแล้วแล้วเคยใช้มาแล้ว ตอนครูบาบวชมาใหม่ๆครูบาก็ฝึกตัวนี้ละมา จิตใจมันกังวล ครูบาก็เลยมาเบิ่งลมหายใจเข้าออกจากสิบนาทียี่สิบนาที เบิ่งไปบังเอิญว่ามันนั่นใช้ได้ผลเนาะ มันใช้ได้ผลก็เลยว่าเจริญอานาปานานุสติ ก็คือกำหนดลมหายใจเข้าออก ให้มีสติอยู่กับปัจจุบันมีกับร่างกายบ่คือบ่คิดถึงอนาคตแล้วก็บ่ไปคิดถึงอดีตที่ที่มันล่วงลับไปแล้ว คือให้เราอยู่กับปัจจุบันนะ อยู่กับปัจจุบันก็คือกับลมหายใจเข้าออก บ่ให้ไปคิดถึงเรื่องอดีตแล้วก็เรื่องอนาคต เอามาคิดมันหยังบ่ให้ให้กำหนดอยู่อารมณ์ปัจจุบัน คือมีสติอยู่กับปัจจุบัน เบิ่งให้เบิ่งจิตใจเจ้าของเบิ่งจิตใจให้เราใจของเรามันเย็นชุ่มชื่นเย็นอิ่มอกอิ่มใจ ความทุกข์ความกังวลมันก็จะออกไปเนาะ มันก็จะค่อยๆจางหายไป มันก็ค่อยๆดับไปเนาะ ส่วนแล้วมื้อนี้ครูบาเองก็ได้มาภาวนาอยู่แถวสายน้ำตกตาดไหลเนาะ ในขณะที่นั่งท่าก็ภาวนาไปท่าชมธรรมชาติไปเนาะ หลังจากออกจากสมาธิมาแล้วชมธรรมชาติไป การภาวนาคือการเจริญบุญเจริญกุศลได้ญาติโยมผู้ใดมีโอกาสก็คิดรีบเร่งปฏิบัติเด้อ